เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งมันไม่มีชื่อรายการนะครับก็วันนี้นะครับที่เรามาเจอกันนะครับก็เป็นอะไรที่พิเศษพอสมควรเลยนะนั่นก็คือ ดูข้างหลังผมเห็นไอ้กองๆนะไหมพอจะดูออกไหมครับว่ามันคืออะไรนะครับผมว่าดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะครับดูจากชื่อคลิปปกคลิปก็น่าจะรู้แล้ววันนี้นะครับผมจะมาประกอบคอมใหม่นะครับหันมาทางนี้นะครับเห็นไหมเห็นนี้ไหมอันนี้คือคอมเครื่องเก่าของผมนะครับจะสังเกตได้ว่าไฟวอบแวบนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องเก่านะครับแต่เห็นของที่ฝั่งนี้ไหมนี่คือของที่ผมกำลังจะประกอบนะครับประกอบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะผมก็ไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมจะชอบดูหรือเปล่านะครับการประกอบคอมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าน่าเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูแล้วกันนะถ้าเกิดชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ด้านใต้คลิปนะครับก่อนที่เราจะไปดูการประกอบนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์คอมมีอะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยเอาละครับนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับเกือบทั้งหมดนะครับที่มันไม่ทั้งหมดก็เพราะว่ามันจะมีฮาร์ดดิสก์นะครับกับพัดลม44อันนี้ที่ต้องย้ายมาใส่เครื่องนี้นะครับดังนั้นนะครับตรงนี้ก็คือเกือบทั้งหมดนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านบนก็จะมีนะครับ1080 Ti นะครับนั่นก็คือการ์ดจอนั่นเองนะครับมันคือการ์ดที่เอาไว้เล่นเกมมันครับมันจะทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับก็คือเคสนะครับก็ข้างหลังตรงนี้นะครับอันนี้คือเคสนะครับเคสก็คือไอ้แบบเนี้ยไอ้เล็กๆตรงเนี้ยเนี่ยไอ้คือกรอบทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเคสนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสายนะครับเป็นสายแบบ สาย RGB นะครับจริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับมันใส่เพราะว่าสวยเท่านั้นเนอะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับมาตรงนี้ก็คือ power supply นะครับหรือว่าตัวแปลงไฟจ่ายไฟไปให้อุปกรณ์ต่างๆของคอมนะฮะรุ่นนี้นะครับก็เป็นของ Corsair นะครับ RX 1000 นะครับก็คือ 1,000 วัตต์นั่นเองนะครับเหลือใช้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับเอา CPU ลบก่อนนะครับตรงนี้คือเมนบอร์ดนะครับ Aorus นี่ครับ X470 นะครับ Gaming 7 Wi-Fi นะครับคือเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลยนะครับตัวท็อปเลยนี่ฮะแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ CPU AMD Ryzen 7 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับ 2700X นะครับนี่เป็นตัวท็อปในตอนนี้นะนี่นะครับเล่นตัวท็อปล้วนๆเลยนะครับส่วนด้านบนนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือแรมนะครับแรมของ Aorus เช่นกันนะครับเป็น16 จิกนะครับ 2x8 นะครับเป็น DDR4 นะครับ 3200 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับเป็นตัว RGB ด้วยนะครับนี่ RGB นะครับส่วนข้างๆนี้นะครับอันนี้คือM.2 นี่ครับก็คือเป็น M.2 256 จิกนี่ทำไมไม่โฟกัสนี่ฮะนี่นะครับ อันนี้นะครับก็คือเกือบทั้งหมดที่เราจะมาประกอบกันในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีพวกฮาร์ดดิสก์นะครับนี่2เทนะครับแล้วก็อยู่ในนี้อีก2เทที่ต้องเอาออกมาประกอบกับเครื่องนี้นะครับแล้วก็พัดลมนะครับ RGB 3 ตัวนะครับและอีกอันหนึ่งที่เราต้องย้ายนะครับก็คือการ์ดจออันนี้นะครับก็คืออันเดียวกับอันนี้เลยนะครับนี่นะครับอันนี้มันมีแค่กล้องนะครับตัวจริงๆมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องถอดไปใส่เครื่องตรงนี้นะครับเอาละครับนี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้ราคานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้ละกันนะอ่ะพร้อมยัง1 2 3นี่คือราคาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม stop ดูเอานะครับว่าอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะครับโอเคนะครับไปดูผมประกอบกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลยไป เอาเลยครับท่านผู้ชม ในที่สุดนะครับผมก็ประกอบคอมเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้นะครับกับการเรียงสายไปเรียงสายมานะครับมันก็ยังคงไม่เสร็จดีนะครับข้างหลังก็สายรกรุงรังเลยนะครับต้องจัดกันอีกทีหนึ่งนะครับข้างหน้าฝาข้างหน้าก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ แต่ว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดนี่งานยากเลยนะ โอเคนะครับมาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเปิดสวิตช์ power supply ก่อน เปิด1 2 3เฮ้ยทำไมไฟมันติดแล้วมันดับวะ <laughs> ชิบหายยังไงท่านผู้ชมมันติดแล้วมันดับวะเรานะครับจะเปิดจากปุ่มนี้นะครับ เอายัง1 2 3เฮ้ย งอท่านผู้ชม RGB สุดๆนะครับดูสิ ดูความสวยของมันนะครับ โว้ข้างบนก็ RGB นี่ครับสาย RGB นี่ครับ โว้ สวยงามไปเลยฮะดูท่านผู้ชมดู ยังไงฮะนี่ครับเป็น CPU นะครับพัดลม CPU ก็ RGB นี่ครับนี่นะครับสายทั้งหมด RGB หมดเลยนะครับไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ต้องเอาห่างนิดนึงนะครับ นี่นะท่านผู้ชม นี่นะครับนี่คือคอมของผมนี่ครับล่าสุดเลยที่นั่งประกอบเองกับมือเลยนี่ครับนี่ก็ สวยนะครับสวยงามนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบปิดไฟกันบ้างนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึง ปิดดวงนี้ก่อน1อันนะครับแล้วก็ไปปิดตรงโน้น ปิดหมดเลย เนี่ยปิดไฟหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม กล้องอาจจะสั่นนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนี่นะท่านผู้ชม พอปิดไฟหมดแล้วก็โอ้โหสว่างมากครับนึกว่าศาลพระภูมินะครับท่านผู้ชม ดูสิ ว้านะครับยิ่งปิดไฟยิ่งสวยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับถือว่าประกอบผ่านไปด้วยดีนะครับเปิดติดแล้วเครื่องไม่ดับนี่คือโอเคแล้วนะครับต่อจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นการลง Windows นะครับอัปเดต BIOS นู่นนี่นั่นมากมายนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลุยต่อนะครับโดยการไปจัดใส่ข้างหลังให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหน้านู่นนี่นั่นอีกมากมายเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับอาจจะถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเครื่องนี้ของผมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผม ไปตามอ่านนะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผม MalakaiCatGame ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บาย